กลับมาแล้วนะคะ
อ่าค่ะมาแล้วค่ะ
ผู้ชาย
อ่า
มีการถามก่อนนะเวลาจะเข้ารายการคุณแม่นี่ไม่ใช่ลูกสาวใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่อันนี้ลูกชาย
เวลาเดือนกับดาวมาก็เดือนใช่ไหมคะคุณแม่
เดือนค่ะ
แรงอ่ะ
แหมก็มีดาวแซมมาบ้าง
เพราะเดี๋ยวนี้เดือนกับดาวแยกกันไม่ค่อยออก
ตอนวันประกวดก็แมนนะพอลงมาหลังเวทีคุณแม่สวัสดีค่ะ
คุณแม่ สวัสดีขอบคุณนะคะ เออแต่ละคุณแม่ลืมสแกน เดี๋ยวที่บางงานเขาบอกพี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยเดี๋ยวสแกนน้องให้หน่อยนะ
บางทีสแกนไม่ไหวจริงๆนะ
บางทีดูออกไหมคะ
เครื่องเสีย เห็นแล้ว error หมดเลยฉันงง
บางทีพอหน้าตาดีๆมาเราก็ไม่ทันสแกนเนาะ
ไม่ตอนอยู่บนเวทีเขาก็ต้องแบบ
มา
ใช่ไหมล่ะ
ไปดูในเฟซถ้าอยากรู้อะไร
คนไหนที่พี่ปุ๋ยกดไลค์เยอะๆน่ะลูกสาว
ลูกสาว ไปเราไปดูลูกชายดีกว่าแต่งหน้า
อ่ะ อันนี้ลูกชายจริงๆนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะวันนี้
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อง
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
โบโซ
ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
โบโซ
เคยเจอกันแล้วเนาะน้องเคยมา
ะ เชิ
น้อง
ด
แล้ว
เคยมาถ่าย
เกล้าศักดาปรีชา
Beauty Today ด้วย แล้วเคยมารายการสวยเป๊ะเวอร์ด้วย
ไปอยู่ฝั่งพี่ปุ๋ยดีกว่า
อย่ามาสิ
นี่เลยวัน
เดี๋ยวไม่
นี่
นี้จะมาสาธิตใช่ไหมคะ
ครับผม
คือจะบอกว่าน้องเขาอะดูแลตัวเองแล้วก็แต่งหน้าตัวเองได้
อือหือ
ดีมาก
คือวันนี้พี่ปุ๋ยไม่ได้แต่งให้น้องไม่มีใครแต่งให้
นี่
น้องจะมาแต่ง
น้องน้องแต่งเอง
ในนี้สด
เอง
จริงๆ
สด
นี่หน้าสดเลย
สด จับดู
อันนี้คือยังไม่มีอะไรเลย
ของสด
ของโสดแหมพี่ปุ๋ยจับใหญ่เลยนะ
นี่เรียนมาจาก MTI เลยหรือเปล่าคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
train มา
หรือว่าเป็นอยู่แล้ว
แป๊บหนึ่งนะคะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แต่งหน้าผู้ชายนะคะแต่ว่ามีขนตาปลอม
ไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้เป็นของรวม
อ๋อเป็นของรวม
อ๋อ
น้องไม่หยิบน้องไม่หยิบอย่ามา
มีขนตาปลอมขนตาปลอมอย่างนี้อย่าหยิบนะลูก
อ่ะ ถามเลยว่าปกติดูแลตัวเองยังไง
ปกตินะครับสำหรับผิวหน้านะครับ
ผิวหน้า
ก็ <coughs> จะมีการบำรุงมอยเจอไรเซอร์นะครับ
อือ
จ้ะ
ค่ะ
หือ
แล้วก็ครีมกันแดดครับโดยปกติเลย
ใช้อะไรหยิบเลย ขายของให้แม่ด้วย
หา
อ่ะ
อันที่ตัวเองใช้
นั่นไง
ขายของให้แม่ด้วยลูก
อ๋อ ที่ใช้ใช่ไหม นี่
เม็ด
Meteor Multi Fluid ครับ
วันนี้ให้ไปใช้จริงๆ ให้นะจ๊ะ
ให้นะจ๊ะไม่ได้ซื้อจ้ะเน้น
มาติโฟอิดของผู้ชาย
อันนี้เป็นของผู้ชาย Oil Free Sunscreen นะคะ
นี่ต้องใช้
ส่วนนี้จะเป็นครีมกันแดดครับ
ค่ะ
จะบอกว่า
ก็คือใช้คู่กันเลย
ใช่ครับ
ใช้นั้นก่อน มอยเจอร์ก่อน
อันนี้ก็จะเป็น
มอยเจอไรเซอร์ก่อนครับ
ให้ความชุ่มชื้นชุ่ม
ของผู้ชาย
ครับ
ฉ่ำ
ของผู้ชาย ผิวหน้าแล้วแล้วผิวตัวทำอะไรบ้าง
ผิวตัวนะครับก็ใช้โลชั่นทั่วไปเนี่ยครับ
ค่ะ
หรอ
ครับ
หมดเลย
หมดส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยทาตัวทาแค่แขนครับ
อ๋อ
ไม่ค่อยทาตัวทาแค่
ทาแค่
โอเค
แขน
แขน
เพราะว่าเอาตรงที่แบบว่าโดนแดดบ่อยๆอะไรอย่างนี้
แต่ ผู้ชายก็อย่างเงี้ยจะไม่ค่อยอะไรเยอะกับตัว
ครับ
จริงๆแล้วเขาเวลาเขาอาบน้ำแก้ผ้าเสร็จแล้วทาทั้งตัวเลยนะใน
ใช่
เอ้า
ห้องน้ำอ่ะ
นี่ก็ไปยุ่งกับเขาตอนแก้พงแก้ผ้า
ไม่ใช่ไม่ใช่พูดถึงเวลาเขาทาโลชั่นอ่ะเขาจะทาในห้องน้ำตอนที่หมาด
อ๋อ
อ๋อหลังจากที่อาบน้ำเสร็จแล้ว
ใช่จ้าชอบทาตอนนั้นเพราะว่ารู้ไหมคะ
ๆยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้ามันยังหมาด
มัน แล้วมันก็จะแบบเราไม่ต้องใช้โลชั่นเยอะอ่ะมันไม่
ใช
ๆใช่
เหนียวเหน่อะหนะ
มันจะชุ่มฉ่ำแล้วเข้าไปในผิว
ใช่
ต้องมีน้ำนิดนึง
คือจะบอกว่าเวลาน้ำมันระเหยเนี่ยมันพาความชุ่มชื้นไปด้วย
อืม
จำไว้นะยะ
ค่ะ
ถึงได้แห้งอย่างนี้ไง
จะได้แก้ผ้าทาโลชั่นบ่อย
แล้วก็เดินออกมา
โอ้ก็แก้ไปเถอะก็เดินออกมาเถ
ๆแล้ว เดินออกมา
ไม่
หนึ่งรอบ
พอเดินออกมาผัวก็อ้วกใส่เลยค่ะ ฉันเคยทำค่ะไม่ใช่เคยทำสามีบอกว่าอุ้ยนี่มันนางพันธุรัตน์
โอ๊ย
ตายแล้ว
นางยักษ์อ่ะ
โอ๊ยเรื่องครอบครัวอีกแล้วมากลับมาค่ะ
อ่ะ มาอ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาเริ่ม
อ่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวผมเสียทรงเอามา
โอเคโอเค
บรรยายด้วยนะเหมือนสอนแต่งหน้า
อ๋อเขาทำได้เขา
อ๋อได้
โอเคอ่ะเริ่มค่ะ
ทำได้
ครับก่อนอื่นนะครับเราก็ใช้นี่เลย
เริ่มอะไรก่อน
mineral water ครับ
ก็คือเป็นน้ำแร่นะคะ
น้ำแร่
กินเหรอคะ
ใช่เอ๊ะ
ไม่ได้กิน
อ๋อฉีดค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับฉีดเพื่อที่จะซับความมันออกจากใบหน้าก่อนนะครับ
ค่ะ
เพราะเขาทามอยเจอร์มา
อันนั้น
สักครู่เดียวครับ
อืม
ไม่ออกจ้ะอัน
นี่
ปวดดูหน้าปวดดูหน้าเวลาโดนน้ำนี่แบบว่าฉ่ำมากฉ่ำน้ำ
ฉีดแล้ว ค่ะ
เป็นครีมตัวใหม่
หน้าฟินด้วยนะ
ที่จริงพี่ว่าต้องถอดเสื้อแต่งนะคะจะได้ฉ่ำทั้งตัวเลย
ฮะ
อืม
จะดีนะ
นั่นจะดีนะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่
หลังจากที่ฉีดน้ำแร่แล้วก็ใช้ทิชชู่
ครับ
ซับ
ซับ
ผม
ซับเบาๆนะคะ
เก่งเนาะเราอะ
อุ้ยเขาฝึกมา
ทำเป็นอยู่แล้วเหรอคะหรือว่า
เป็นอยู่แล้วเขาทำไม่ใช่
มาเรียนด้วย
ก็คราวที่แล้วไงพี่เพียที่มาน้องก็แต่งเองจำได้ไหมตอนเข้ารายการน่ะ
เขาใช้ อ่า ใช่ คือพวกนี้มันฝึกได้แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวนี้ไม่จำเป็นที่ว่า ผู้ชายหรืออะไรคือทำได้หมดเพราะเดี๋ยวนี้ผู้ชายบางคนนะเขาดูแลตัวเองได้เป็นนักแสดง
ดีด้วยค่ะ เพราะว่าผู้ชายบางคนชอบว่าผู้หญิงที่เป็นแฟนว่าแต่งตัวนานไงทีนี้จะได้แต่งตัวคู่กันแล้วจะได้นานคู่
แต่งตัวช้านี่จะได้รู้ไง คู่กันเลยจะได้รู้ว่าใครนานกว่า
ผู้ชายจะนานกว่า
หรือว่าผู้ชายนานกว่าด้วยความแบบยิ่งมือใหม่ยังไม่คล่อง
ใช่
นะครับ
เลยแบบนี้
เสร็จแล้ว
ต่อมานะครับ
จ้ะ
ปกติผมก็จะ <coughs> ทาเป็นครีมบำรุงเลยครับ
ค่ะเอาเลยจ้ะ
อ่า
ใช่ครับ
เอาตามปกติเหมือนคิดซะว่าแต่งอยู่บ้านตอนเนี้ย
เอาที่เป็น เอาคิดว่าอยู่บ้าน
คือจริงๆน้องบอกว่าก็อยากจะแต่งเหมือนอยู่บ้านนะแต่อยู่บ้านแล้วมันหยิบจับอะไรมันคล่องไงอันนี้คือมันละลานตาไป
ชิวๆเยอะ
ไม่เราจัดไว้ให้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องถ่าย
หมด
Beauty Today ต่อเลย
ถ้าเหมือนอยู่บ้านน้องเขาจะใส่ผ้าเช็ดตัวนะแต่ง
รู้นะ
งั้นเดี๋ยวเตรียมผ้าเช็ดตัวให้น้องเลยเนาะ
รู้นะพ่อเขามาถามก่อนไหม น่า
ไม่ก็แต่งในห้องแต่งตัวคุณแม่
อยู่บ้านใส่อะไร
จ้ะ
อยู่บ้านใส่อะไร
จ๋า
เฮ้ย
อยู่บ้านใส่อะไรจ้า
ใส่
ไม่ใส่
ใส่ผ้า
ผ้าขนหนู
ขนหนู
อ๋
เห็นไหมล่ะ
ใช่
แต่งเห็นไหม
อ
มันเก่งนะพี่เนี่ยมันรู้
เพี
เพราะว่า
ยก็ใส่ผ้าขนหนูแต่ง
คือใส่จริงๆนะครับเพราะว่าพอเวลาเราแต่งเนี่ยบางทีมือเราเลอะอะไรเงี้ย
ใช
มันจะยังไม่เลอะ
มันก็
่
เสื้อ
จะได้ล้างมือแล้วก็เช็ด
แล้วอีกอย่างเวลารองเสื้อผ้าตอนหน้าสดใส่ชุดไหนก็ไม่สวย
ครับ
หนูนะคะต้องรอแต่งหน้าเสร็จก่อนเราค่อยใส่เสื้อผ้า
อ๋อเราไปลอง บาง
พอแต่งหน้าเสร็จแล้วใส่เสื้อผ้าอุ้ยชุดไหนก็สวยแล้ว
เออชุดไหนก็สวย
จริงๆมันเป็นปัญหาทางบ้านเลยนะที่เขาถามว่าแต่งหน้าก่อนหรือเลือกชุดก่อน
แต่งหน้าก่อนค่ะเพียรว่า
บอกเลยว่าบางทีเนี่ย เลือกชุดไว้แล้วแขวนไว้ดูสี
อือหือ
แล้วก็มาแต่งหน้าแล้วกลับไปลอง เพราะบางทีถ้าแต่งหน้าไปแล้วมันไม่มีทิศทางว่าจะแต่งสีอะไร
อันนี้ก็เป็นเทคนิค หรือไม่ก็แต่งแบบว่ากลางๆไว้ก่อนอะไรอย่างงี้ให้รอดทุก
ใช่
ก็ได้ถ้าตัวน้ำตาลก็รอดปลอดภัย
ชุด
อืมนะคะ
นี่ซึมทั่ว
อันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ
เข้าไปทั่วผิวเลยผิวดีมากนะ
แต่ผิวหน้าน้องเขาก็ดีนะคะ
คือตอนมาต้องบอกก่อนว่าน้องหน้าสดจริงๆนะ
ใช
ไม่ได้หน้าสดผ่านแอปแบบที่หลายๆคน
่
คือไม่ได้ทำอะไรมาเลย
ลงในโซเชียลนะ
ครับ
ใช่แค่ไปหาหมอด้วยกันแค่นั้นเอง
เอ้ย อย่าไปบอกเขา
หลังจากทามอยเจอไรเซอร์หรือว่าครีมบำรุงแล้วก็กันแดด
ครับ กันแดดต่อครับ
กันแดด
กันแดด
เพราะว่าเดี๋ยวนี้แดดแรงมากครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นตัวที่โบโซใช้อยู่แล้วเป็น
จริงๆ
ใช่ครับ
ประจำเนาะ
ให้ตลอด
ให้ตลอดย้ำว่าให้
เพราะว่า
วันนี้ก็มีให้อีก
พอใช้แล้วก็ดีครับดีของก็ดีจริงๆนะครับ
ไม่ให้ซื้อ ไม่เคยให้ซื้อก็ดีอย่างเงี้ยแหละเนาะเป็นผู้ชายเนี่ย
ดี ผู้ชายไม่ต้องซื้อจ้ะ
ค่ะ
เป็นสิทธิพิเศษ
แต่หนูซื้อห
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงคะซื้อตลอดไม่มีสิทธิพิเศษ
นูสน
ไปที่ช็อปเลยจ้ะ
<laughs> สิทธิพิเศษคือแนะนำให้ว่าช็อปอยู่ที่ไหนบ้าง
ใช
อ่านี่เข้าไปนู้นเลย
่ ไปซื้อถึงรัชดาค่ะ
แฟชั่น
รัชดา
ไปแฟชั่นเขาไม่ลดให้เขาไม่เชื่อ
รัชดาด้วย
<laughs> บอกไปรัช
เขาไม่เชื่อหน้าหล่อน
ไปแฟชั่นไปช็อป MTI ก็เลยบอกว่าเนี่ยขอส่วนลดด้วย 20%หรือเท่าไหร่บอกว่าขอใช้สิทธิ์พี่ปุ๋ย ไม่เชื่อฉันจ้ะไม่ลดให้
ไม่โทรมาล่ะอยู่ในร้านแล้วโทรมาเลย
ก็เลยไม่ก็เลยไปซื้อที่รัชดา
อืม
หน้าไม่ใช่ดาราไง
แหมหน้าไม่บ่งบอกเลยนะคะ อันนี้ก็ พี่ปุ๋ยจะสังเกตว่าน้องเขาแบบเป็นงานจริงๆนะ คือปกติถ้าคนที่ไม่รู้เรื่องรู้
เป็น
ทาหน้าอย่างเดียว
ราวอะไรก็จะทาแต่หน้า แต่เนี่ยคือทามาถึงคอจริงๆ นี่คือกันแดด
ค่ะ
เขาทำประจำเขาจะรู้ไง
อืม ต่อไป
อันนี้กันแดดละคือจะบอกว่า ต้องใช้นะคะกันแดดเนี่ย คือจำเป็นมากไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิง
ถึงแม้ว่าไม่ออกแดดก็จำเป็นต้องใช้เพราะว่าหลอดไฟก็มี
ต้องใช้ค่ะไฟ
UV นะคะ หน้าจอทีวี หน้าจอคอมพิวเตอร์ก็มี UV
บอกเลย
อ่ะ
ต่อไปค่ะ
เรียบร้อย 2 อย่างแล้ว
สองอย่างนี้ก็10นาทีแล้วนะ
เลือก
ไม่น้องบอกทำรอพวกพี่คุยกันเนี่ย
อ๋อ
<laughs>
แหละ
ใช่ใช่ก็สมมุติว่าถ้าแบบ
อ่า
กึ่งแบบอยากให้ดูดีหน่อยใช่ไหมครับเราก็จะ ใช้เบสในการแบบพวก่ปิด
นี ใช้เบสเป็นด้วยเลิศ
อ๋อ
พวกรอยอะไรเงี้ยครับเพราะบางทีเราก็อาจจะมี
อืม
แล้วโพโซมีรอยอะไรบ้าง
รอยคล้ำจากสิว ก็มีรอยใต้ตาครับ
นอน
อืม
นี่คือมีแล้ว
ดึกใช่ป่ะ นิดนึง
นี่คือ
นิด
แต่นิดนึงครับ
ถือว่ามีแล้ว
นึง
แต่เขาจะมีเนี่ย
อ่ะ
ตัวที่เป็นปกปิด
micro base ใช่ไหมคะ
มีให้เลือกหลายสีนะคะ
ใช่
ที่เหมาะกับสภาพผิว
ทดสอบความจำหน่อยใช้อะไรปิดสีดำ
จ้ะ
ถ้าเป็นรอยดำรอยสิวดำๆใช้
<laughs>
ใช้ F6
อะไรปิด
อ๋อฮะ
ที่เป็นเนื้อครีมสีแดงหรือสีส้ม
อืมใช่ใช่ใช่ผมจำได้แต่สีส้ม
ใช่
กับสีแดงใช่ไหมครับ
อืม
ก็จะปิด
ถ้าเป็นรอยสิวรอยอะไรเงี้ยปิดด้วย red cover ที่เป็นเนื้อสีเหลือง อันนี้จำไว้ได้เลยว่าถ้าเป็นสีส้มเนี่ยปิดดำ
ส้มปิดดำเหลืองปิดแดง
จ้ะ
อืม
เบียด cover กับ red cover
เลิศ
red cover
อืม
สุดยอด
อันนี้ก็ปกปิด
นิดหน่อย
ใต้ตา คือบางทีหลายๆคนจะใช้แบบว่าพวกคอนซีลเลอร์หรืออะไรที่เป็นสีขาวอะค่ะพี่ปุ๋ย
ค่ะ บางทีมันจะหลอก
มันจะทำให้ <laughs> ยิ่งเวลาถ่ายรูปแล้วเจอแฟลชอะ
บางทีอ่ะหน้าเหมือนลิงอ่ะที่มันเป็นขาวๆตรงเนี้ย
นะ บางคนนะถ่ายเสร็จตายเขาโครงการปล่อยชะนีสู่ป่า
<laughs> จริงๆมันจะเป็นกลมๆตรงเนี้ยตรงเป็น้แว่นข้างล่างนะคะ
เป็นข้างแว่นน่ะโอ แต่นี่เขาลงนิดเดียวเห็นป่ะ
พี่ปุ๋ยค่ะแล้วอย่างนี้ถือว่าเป็นแบบ HD ด้วยปะคะตัวไมโครเบส
อันนั้นยังค่ะถ้าเป็น HD จะเป็นรุ่นสีดำกับสีของจอย
ยัง
อ
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นรุ่นที่ใช้ปกปิดคือใช้
ืม
อันนี้ปิด
ร่วมกันได้
อ๋อก็คือเราสามารถใช้อันนี้ร่วมกับ HD ได้เพราะว่าตัวไมโครเบสเนี่ยมันปกปิดดี
ใช้ร่วมกันได้ ของเราร่วมกันได้หมดร่วมกัน
ดูที่พี่ปุ๋ยนะคะร่วมได้หมดค่ะ <laughs> นี่
ก็ตบใต้ตาเบาๆเอ้ยแต่มันก็ดีขึ้นจริงๆนะ
ค่ะ เอ
ใช่
คือตอนแรกเราจะเห็นเลยว่าจะมีแบบว่าเหมือนเป็น
อ
นิดนึง
รอยดำนิดๆคือเอาจริงๆต่อให้ผิวดีขนาดไหนก็ต้องมีบ้างล่ะ
ค่ะ ก็ต้องมี
มีนิดหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้เรานอนดึกกัน
ก็ติด
เราเล่นโซเชียลกันหนักค่ะ
นอนกี่โมงฉันก็คอยส่องโซเชียลลูกๆในใครเขียวอยู่เนี่ย
ก็ แล้วแต่วันครับถ้าวันไหนเหนื่อยก็จะ
ใครแชทนานหน่อยก็จะ
สี่แต่ว่าก็ไม่เคยนอนเร็ว4 ทุ่มไม่ค่อยได้นอนนะส่วนใหญ่จะนอน5 ทุ่มเที่ยงคืนไปแล้ว
เที่ยงคืน
นี่ไง
ไง
ไปแล้ว
ทุกวันนี้ไม่ค่อยมีใครนอนกัน3-4 ทุ่มนะ
ใช่ เพราะว่า
ถ้าไม่เที่ยงคืนก็ไม่รู้สึกว่าอุ๊ยมัน่ดึกแล้วนะ
ใช
ใช่บางทีก็แบบเช็ค IG เช็คไลน์คุยกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ฉันไลน์ไปนานมากกว่าจะตอบ
เพราะว่ามัวแต่คุยอยู่อีกหน้าหนึ่งไงพี่ปุ๋ย
เอาอะไรต่อ
โดยเฉพาะกลุ่มแชทอะไรอย่างนี้
อ๋อ ต่อมานะครับก็จะเป็น รองพื้นครับผม
นู่น
รองพื้น
ผมจะใช้
MTI Joy One for All
NA ครับ
NA
ของเขาเป็นสี NA เป็น natural
ครับ
ได้เลย
ค่ะ
เวลาใช้ก็ <coughs> บีบตรงหลังมือครับ
ทำไมต้องบีบตรงหลังมือคะ
เพราะว่าเวลาเกลี่ยมันจะง่ายครับ
อื
ใช่
ม
ใช้บีบตรงไหนจ๊ะ
ไม่ดีน้องไม่ตอบว่าหลังมือว่างอยู่พอดี
<laughs> เราอยากรู้ไง
อันนี้คือพี่เพียสทำการเขาเรียกว่า
นี่ใช้แปรงแต่งหน้าด้วย
ทดสอบ
ใช่ที่จริงเราก็รู้อยู่แล้วแต่ว่า
นะไม่ใช่ใช้มือนะจ๊ะ
เฮ้ยพี่เพียสบางทีเรายังใช้มือ
เราก็อยากรู้
อ๋อ
ฉันใช้
เลยอะ
นี่ก็ใช้แปรงรองพื้น
มือนะจ๊ะ
โอ้ my god
ถ้า ถ้าอยู่บ้านก็ใช้มือก็ได้ครับ
อ๋ออันนี้
เพราะว่าบางทีแบบ มันขี้เกียจ เราต้องล้างมาเช็ดอะไรเงี้ยครับ
แล้วที่สำคัญเสียดายรองพื้น
<laughs> เพราะมันใช้เยอะใช่ไหม
<laughs> ใช
บ้าแต่ว่าถ้าแบบว่าช่วงไหนหน้าดีๆใช้แปรงแล้วมันจะดีเวอร์
่ ใช่แต่มันแล้วแต่ชนิดของรองพื้น
มันจะเบานะ
ใช่ค่ะมันจะ
มันจะเบ
ด้วย
บางๆเบ
า
ใช่แต่ถ้ารองพื้นไม่ดีก็ไม่ได้นะคะแต่จอยเนี่ยได้เพราะว่าดี
า
ที่บ้านใช้มือหรือใช้นิ้ว
ใช้ <laughs> มือใช้นิ้ว ที่บ้านคือปืดปืดเลยค่ะ
10 นิ้ว
ใช่
10 นิ้วประนม
ๆบางทีก็ใช้ฟองน้ำอีกอะที่เป็นฟองน้ำแปะๆอีก
จิมจิม ฟองน้ำของ
เดี๋ยวนี้ฟองน้ำมีมาใหม่ๆเป็นรูปไข่
ที่เป็นไข่อันนั้นก็ดีๆแน่นๆ
ฟองน้ำของพี่ปุ๋ยอะดีฟองน้ำ MTI อะดีหี
ก็ด
อืม
นูเคยซื้อที่เป็นสามเหลี่ยมใช่ค่ะใช้ดี
หรอ ตอนนี้มีไข่แล้วจ้าเป็นกลมๆบีบได้ด้วย
แล้วมัน
อ๋อ
เอามาเล่น
ก็จะแบบว่านี่กว่าทำให้แบบว่าซึมดีกว่า
ใช่
เป็นรูปไข่
เอามาหลอกขายกันอีกแล้วนะคะ
ไม่ได้หลอกขายต้องลองพี่เพียแล้วจะบอกว่า
เออ
ต้องลองไข่นะเธอ
ลืมฟองน้ำแบบอื่นไปเลย
เธอลืมอย่างอื่นไปเลยเพราะเธอมีไข่ในมือจะบีบก็ตาจะ
อื
แล้ว
คาย
ม
ไม่บอกว่ามีแบบว่าที่เป็นแบบว่า
ก็รอด
โค้งมากโค้งน้อยมันเข้าตรงร่องจมูกปีกจมูกได
ซอกเซิ
้
นางเป๊ะเนาะ
ร์กมุมนางเข้าหมด
นาง
นี่ดูก่อน
เผื่อบางคนไม่ชอบใช้แปรงแบบที่โบโซ่ใช้นะคะก็แบบที่พี่ปุ๋ยบอกเป็นฟองน้ำแบบนี้ก็มีแล้วแต่ความถนัดคน
แล้วแต่ถนัดจะเป็นฟองน้ำ
ค่ะ
แปรง นิ้วมือแต่นิ้วมือถ้าจะใช้ก็ต้องล้างให้สะอาดนะ
ครับ
บางคนไปจกนี่นั่นโน่นมานะฮะ
โจกข้าวเหนียว
คือก่อนจะมาทารองพื้นไปทำอย่างอื่นมาก่อนแล
ดู เออ ก็ล้าง้ก่อน
ว
นี่
อย่างนี้เขาใช้แปรงคล่องมากเลยทำไมอยู่บ้านใช้นิ้วล่ะ
คล่องจริงนะ
มัน
ถนัดกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
มันเร็วกว่าเพราะว่า
เร็วครับ
บางทีลืมว่าเอาแปรงเก็บไว้
อืม
ใช่
ไม่แต่ที่จริงคือจอยมันเกลี่ยง่ายไงคะใช้มือมันก็แบบเนียนแล้ว
ง่าย
ใช่ครับ
แล้วก็เขาไม่ได้มีอะไรที่ต้องปกปิดเยอะ
คือผิวดีอยู่แล้วเป็นทุน
แต่ถ้าคนที่มีต้องปกปิดก็ใช้ได้แต่ว่าให้ใช้วิธีแตะย้ำ
ให้ตบตบเบาๆอย่า
อืม
อย่าไปถู
ถู
ถ้าไปถูจะหลุด
ปืดเลยนะคะ
ก็คือให้ค่อยๆตบให้ตัวรองพื้นซึมเข้าผิว
ใช่
อืม
ก็เกลี่ยให้ทั่วหน้าครับให้มันเนียน
ค่ะ
มืออาชีพ
เป๊ะมากเลย
แต่งนี้ทุกวันปะออกจากบ้าน
ไม่ครับ
หรอเฉพาะมีงานหรอ
คือ ใช่ครับถ้าแบบเออแบบงานอะไรมา
ถ้าวันธรรมดาไม่ได้ทำอะไรก็
นึกว่าไปเตะบอลก็ต้องรองพื้นก่อนไง
โอ้คงไม่ขนาดนั้นครับ
น้องคงไม่เตะบอลแล้วลงไอจีด้วยหน้าหล่ออะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ต้องลงแบบว่าโทรมๆบ้าง
บางคนก็ลงไงไปฟิตเนสไปอะไรก็ต้อง
โอ้ย
อาจจะแบบ
หน้าเป๊
เห็นเห็น
อา
ะ
เห็น
จจะแบบแต่งหน้าเต็มแล้วก็บอกว่าอ๋อวันนี้หน้าสดเนี่ย
เออ
หรือไม่ไปฟิตเนสหน้าเต็มเชียร์มีผู้หญิงบางค่นติดขนตาด้วยอะ
ใช วันนี้โซมากเลย
แล้วก็ไปเดินอยู่2 ทีแล้วก็ที่เหลือก็นั่งเล่นอัพรูป
แต่นี่หน้าสดนะ
อ๋อโอเค
นี่พี่ปุ๋ยก็ได้สดมาเข้ารายการนะคะ
หน้าสดนะ มารายการไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
เติมลิปนิดหน่อย
เติมทาแต่ลิปอย่างเดียว
ทาลิปมัน
ขนตาก็อย่างนี้อยู่
โอ้โห
หน้าสดมากนี่คือแบบว่ายังไม่เน่าเลย
แล้ว
<laughs> เพราะว่าฉีดฟอร์มาลีน
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องแล้วแต่งหน้าฉีดฟอร์มาลีนอย่างเดียวเอา
นี่ทำร้าย
หมอ
อยู่
ตัว
ฉีดให้
นี่ทำร้ายตัวเองนะคะไม่ให้ใครเล่นเลย
อุ้ยไม่ได้เราก็ต้องรีบก่อนเดี๋ยวเราจะเสียบหล่อนดูช่องอยู่
นี่แต่น้องเขาไม่ลืมนะที่เวลาทารองพื้นแล้วแบบทาแต่
คอเนาะ
ใช
หน้าไม่ใช่นะโบโซ่ทาคอด้วย
่ ต้องคอด้วย
ตอนนี้นะผู้ชาย
หน้าลอยหน้าลอย
ไทยมีเทรนผิวสองสีเยอะ
ไม่ได้ผิวสองสีคือแบบว่าผิวแบบสีน้ำผึ้งไม่ใช่หน้ากับคอเป็นคนละสี
หน้าสีคอสีหนึ่ง ในเฟซเยอะมากเลยแล้วหน้าแบบโอ้โหลอยมาจาก
หน้าสีหนึ่งคอสีหนึ่งคิ้วเป็นแบบว่าสะพานกว้างๆ
คอสีหนึ่ง คิ้วใหญ่มากผู้ชายแบบตอนนี้คิ้วใหญ่กว่าฉัน
เป็นเพราะว่าเขาหน้าผากเถิกหรือเปล่าคะเขาเลยต้องเขียนคิ้วเอง
ไม่แล้วผู้ชายสักคิ้วขอร้องนะ
ต่อไปใช้
อย่า
จอย TA ครับ
โอ้ใช้สองอันเลย
ให้ทำอะไร
เป็นเหมือนกับกรอบหน้าครับ
อ๋อไม่ได้ทาสีเดียวให้
โอ้
Shading
หน้าเป็นบานแบนนะเขามี
เลิศ
มิต
มิติ
จะบอกว่า
ิ
อ่า
กนกระดายังใช้สีเดียวอยู่เลยนะคะกรอบน่องกรอบหน้าไม่เป็นนะคะ
สีเดียว
อันนี้คือเป็นตัวที่สีเข้มขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมคะพี่
สีเดียว
ใช่เป็น
ปุ๋ย
ใช
shading
ก็จะกลายเป็น
่
shading ขอบหน้
อื
คือจะบ
า
ม
อกว่าทำให้เรามีมิติดูเรียว
ไม่งั้นถ่ายรูปหน้าแบนอีก
แบนสีเดียวแบน
โห shading เป็นด้วย
เทคนิคเทคนิค
นี่
เทคนิค
เทคนิค
ไงเขา
ยังไง
เทคนิคทำยังไงบ้าง
shading กรอบหน้า
ก็ตรงกรามอ่ะหนึ่งที่สองข้าง
ใช่ครับ
ค่ะ
เห็นปะล่ะ
โหนกแก้ม
อืม
ก็ส่วนใหญ่ก็ประมาณแค่ก็คือมีสองที่ก็คือ
อืม ค่ะ
คางกับ โหนกแก้มใช่ครับ
เขามีกรามนิดหน่อย
ตรงกลางตรงนี้
สำหรับตัวโบโซเองส่วนใหญ่ก็จะ shading สองบริเวณ
แต่ถ้าหน้าผากกว้างสมมติหน้าผากกว้างก็นี่เลยบางคนนะตีนผมลึกผู้ชายอ่ะผมร่น
ก็เฉดหน้าผากได้อีก
พอร่นก็ต้องช่วยตรงนี้แรงเงาให้มันดูแบบไม่สว่างเพราะยิ่งสืว่างยิ่งดูเยอะดูรวย
อ ม
ดังนั้นก็เหมือนทำให้ดูมืดๆไว้จะได้ดูแบบว่า
ถ้าสว่างจะดูรวยมาก
เพราะว่าหัวจะล้านเลย <laughs> หัวแพงเชียร์หัวล้านอ่ะ
เราเข้ากล้องแล้วนะ
โอ้ย
เลี่ยมจะ
แต่บางคนอาจจะมีช่วยตรงจมูกบ้างถ้าเป็นจมูกแบบจมูก
ก็ไลท์จมูก
ถ้าจมูกยังไม่ทำ
จมูกแต่อุ๊ยตอนนี้ 90% ของผู้ชายทำจมูกหมดแล้ว
ถ้ายังไม่ทำก็ตั้งไลฟ์
อย่างน้อยไม่ต้องใส่ซิลิโคนก็มีชงมีฉีดอะไรอย่างงี้ไหมพี่ปุ๋ย
ฟิลเลอร์เบาๆ
ใช่
อันนี้ shading เสร็จแล้วใช่ป่ะ LI
LI ไหมครับ ครับ
shading แล้ว
ก็เป็นสีอ่อนใช้เป็นไฮไลท์
ไฮไลท์
ลงนิดนึงนะ
นู่มีไฮไลท์ด้ว
เขามีไฮไลท์ด้วย
ยนะจ๊ะ
มันเลอะแล้วอะ
นี่ถ้าเกิดฉันมีสามีแบบนี้
คือตอน
<laughs> มานั่ง shading highlight ฉันก็ไม่
ถ้ามีแบบนี้พี่เพียไม่ต้องซื้อเครื่องสำอางเอาของเขามาใช้เถอะค่ะ
ไม่แต่บอกว่าเนี้ยอันนี้น้องเขาทำให้ดูเวลาออกงานเพราะว่า
อ่า
ครับ
คือเราไม่ต้องจ้างช่างไงแต่ว่าประจำวันน้องเขาบอกอยู่แล้วเขาไม่ได้เยอะขนาดนี้อย่าม
ค่ะ
อาจจะแค่แบบ
อืม
า
กบใต้ตรงใต้ตาก็ออกได้
อย่ามาว่าลูกชายฉันเป็นลูกส
ครับ
เลย
เพราะว่าถ้าปกติก็คืออาจจะลง
าว
base สักนิดนึงถ้าเรามีรอยคล้ำเยอะใช่ไหมครับแล้วก็ มอยเจอไรเซอร์แล้วก็กันแดด
อืม อืม
อืม
แค่นี้ก็พอนะครับสำหรับวันปกติเลยนะครับ
ใช่ มันมีวันเบาๆกับวันที่ต้องออกงาน
อื
ใช่แต่
ต้อง
ม
ถ้าแบบเหมือนกับไปเที่ยวกับเพื่อนนิดนึงไปเที่ยว
เป๊ะ ใครฮะ
ไป drink ไปอะไรใช่ไหมครับ
ไปดิ้ง
เพื่อน
ปาร์ตี้ปาร์ตี้อ่ะ
ก็แบบอาจจะลงรองพื้นอะไรเงี้ยให้แบบ
เพราะว่าเวลา
เบา
นิดนึงใช่
บางทีนะเพื่อนแถวนี้ชอบถ่ายรูปไงอยู่ในที่มืดเปิดแฟลชมาปุ๊บไม่รองพื้นก็กลายเป็น
ๆใช่
เราจะได้แบบดูดีตลอดเวลาครับ
แต่เวลาไปเที่ยวอย่างเที่ยวผับหรืออะไรเงี้ยแล้วถ่ายรูปในนั้นมืดๆอ่ะถ้าแต่งหน้าตายนี่คือแบบ
สวยเนาะ
ตายเนาะ
สวยเนาะอย่างเงี้ย
ออกมาเป็นเมือกเลยนะจ๊ะเธอถ่ายออกมา
เคยมีเพื่อนเลงโต๊ะข้างๆ เพื่อนผู้ชายเลงสาวโต๊ะข้างๆ พี่ปุ๋ยหุยคนนี้ดีมากเลยอะแล้วบังเอิญมีช็อตที่ทุกคนถ่ายรูปรวมกัน
เออ เราก็ติดมา
และย้อนกลับไปดูหูอีคนที่บอกว่าดีมากในที่มืดอะไม่ผ่านเลยอะ อันนี้ก็กำลังจะทำไฮไลท์
ไฮไลท์
สันจมูกหน้าผากคือ T-zone นะคะ
เออ
ให้ดูมีมิติเขาเรียกว่ามีแบบกรอบหน้าแล้ว อันนี้ก็เพิ่มให้มีมิติมากกว่าเดิม
ดูคล่องแคล่วนี่คือการฝึกแต่บอกว่าอะไรที่ทำบ่อยๆนะชำนาญ คือไม่จำเป็นต้องเป็นว่านู่นนี่นั่นนะคือมันเป็นความชำนาญส่วนตัว
ค่ะ
ครับ
จริงๆทนที่บ้านถ้าเกิดทำอย่างนี้บ่อยๆนะก็โอเคนะบางคนแต่งหน้าไปทำงานนะ
อืม
มีเดี๋ยวนี้
ผู้บริหารนะผู้บริหารแต่งหน้าไปทำงาน
ก็ต้องดูดีอะเนาะ
ต้องดูดีดูหล่อดูเนียบแต่ง
ใช่ค่ะ
ก็ต้องเจอคนก็ต้องออกสื่อถ่ายรูป
หน้าทำผม บางใช่ค่ะบางทีต้องถ่ายรูปโดยที่แบบไม่ได้เตรียมตัวอย่างเงี้ย
แล้วที่อย่างพี่ปุ๋ยบอกว่าแต่งยังไงให้เป็นผู้ชายอะมันยาก
นี่แหละ อย่าให้มันก้าวเลย
โอเคครับ
เคยเป็นไหมรุ่นน้องเพิ่งเข้าวงการแล้วต้องไปงานเลยให้พี่สาวกับคุณแม่แต่งหน้าให้ที่บ้านแต่งมาปุ๊บอุ้ย
แต่ง หน้าลอย
หวาน
น้องสาวหรือเปล่าเนี่ย
ต่อไปทำอะไรเอ่ย
ต่อไปนะครับก็หลังจากตรงนี้ก็จะเป็นการเฉดแล้วครับเพราะผมก็ทำประมาณนี้ครับ
อือหือ
ก็จะเป็นเฉด
เมื่อกี้เฉดรองพื้นไปแล้วเฉดด้วยแพนเค้กเห
รองพื้นไปแล้ว
เอ้ยลืมอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวจะลงแป้งฝุ่นนิดนึง
รอ
อ๋
อ๋อลงแป้ง
เออ
อ
ก่อน
เจ๊ก็ตกใจว่าจะเฉดอีกอ่ะ
แป้งฝุ่นนะคะ
เราใช้ HD นะคะ
ใช่แป้งฝุ่นก่อน
เป็นแป้งฝุ่น
ครับ
HD
ปกติอ๋อใช้กับแปรงโอเคคือแป้งฝุ่นเนี่ยใช้พัฟก็ได้
ครับ ใช่ครับใช้แบบนี้ก็ได้ครับ
ค่ะ อืม
อ๋อใช่อย่างเงี้ยครับ
หรือใช้ แปรงก็ได้
ซับ
แต่ถ้าเกิดใช้แปรงเนี่ยมันจะได้ปริมาณที่เบาบาง
ค่ะ
ก็คือผู้ชายใช้แป้งก็โอเคล่ะ
ใช่ครับ
เบาๆแค่ซับความมันของรองพื้นเอง
อือหือ เรามีเวลาให้อีกนิดเดียวเท่านั้นนะคะ
โอ้โห
<laughs> ต่อ
สำหรับเบรกนี้
หมดกี่โมง
ที่จริงน้องเขาไม่ได้ช้าหรอกเราอะเมาเยอะ
เราพูดมากน้องก็หยุดพูดด้วยเลย
นี่
ไม่แต่จริงๆนี่คือพอทำพื้นฐานตรงนี้เสร็จก็คือด้วยความที่
คือทาแป้งเสร็จก็จบแล้วอ่ะ
มีคิ้วมีอะไรอยู่แล้วนี่คือจบแล้วนะแต่บางคนถ้าไม่มีคิ้วอาจจะต้องช่วย
เติมยิ่งบางคนแบบผู้ชายบางคนมีคิ้วตรงคิ้วแตก
ไม่ต้องแก้มอมชมพูใช่ไหมคะผู้ชาย
แก้มอมส้มดีกว่าไหมเป็นน้ำตาล
อ่า
shading ดีกว่าเนาะ
ใช่เป็น shading สีน้ำตาลครับ
ค่ะ
ก็มี
มี
นี่นะคะ
อ่ะอัน
นี่ไงเขาจะ
ลงแป้ง
นี้ก็
ได้ปริมาณที่ดูบางเบาแล้วก็ไม่
ฝุ่นแล้ว
ไม่ได้ดูว่าแบบเป็นผู้ชายแต่งหน้า
ได้เป็นเนื้อแป้งไม่ได้เป็นเนื้อแป้งที่หนา
เอาจริงๆว่าดูอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นึกว่าทาแค่แป้งมาธรรมดาไม่รู้ว่า
ครับ
หรือไม่ยิ่ง
มี
แต่จริง
พอเวลามันซึมไปทั้งวันแล้วมันก็จะยิ่งแบบกลายเป็นผิว
พอดีครับ
ๆใช่เดี๋ยวพอเหงื่อออกอะไรเงี้ยก็
พอดี
มันก็จะพอดีทีนี้เราก็ระหว่างวันเราก็แค่กระดาษซับมันครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
อาจจะ เขาเรียกว่าอะไรแป้งเค้กครับซับนิดนึง
คือไม่ได้
ก็
อืม
เอาแป้งเค้กไปเลยนี่นะก็คือเอาฟองน้ำในแป้งเค้กเนี่ยซับ
ก็
ใช่ครับ
ซับซับซับ
คือส่วนมากจะเวลาพกจะพกแป้งตลับถูกปะ
ครับแป้งเค้กก็คือเอาไว้ตบระหว่างวัน
อืม
ทีนี้เดี๋ยวมันจะมีลิปมันของผู้ชายนิดนึงเบาๆอันนี้ไม่มีความวาว
ค่ะ
ใช่ครับ
เมทิ
นี่
ปากจะได้ไม่แห้ง
โอนะคะ
คุณแม่แนะนำนะคะ
ลิปมันเบาๆ
จะได้ดูแบบชุ่มชื้นตลอดทั้งวันด้วย
ค่ะ นางเดินเองนะจ๊ะผู้ชาย
ทาสิ
ทาได้เลยทาได้
ถ้าเป็นผู้หญิงนางต้องให้ฉันไป
อ๋อครับ
เลยลูก
หยิบให้จ้ะ ตลอดถ่ายรูปก็ไม่ต้องถ่ายด้วยนะวันนี้เดี๋ยวก็แคปตัดออกอยู่ดี
เดี๋ยวจะกันเลือกไปถ่ายสองคนหล่อนถ่ายไปก่อน
ถ่ายไปเลยให้ปุ๋ยบอกอ่ะเดี๋ยวให้ใช้แปรงทาด้วยเห็น
จะได้แคร์
จ้า
ไหม น้องไม่มีพลาด
ดีมากเลย ทำถูกเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาเอาแท่งมาถูมาถูเนี่ย
มันถนอมลิปด้วย มันเสียเร็ว
เชื้อแบคทีเรียตรงเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในแท่ง
อื ม
เธอเสียหรือยังเชื้อแบคทีเรียมันจะเข้าไปในแท่งเวลาถูไปถูมามันก็สะสม
ยังค่ะ หนูไม่เจอแท่งมานานแล้วรู้ไม่รู้ว่าเสียไม่เสียค่ะ
เพราะปกติก็มาทาลิปที่มาที่นี่เลย
ใช้ผู้กันตลอดใช
อ๋อ
ตลอด
่
สีม่วงเหรอ
<chuckles>
ลิปสติกสีม่วงของเธอเสียแล้วล่ะฉันว่า
ม่วงม่วงอมอมชมพู
นี่ลิปสติกจาเขามีสองสีเธอก็มีสองสี
หัวทู่แล้วค่ะตอนนี้
เป็นอันเรียบร้อยนะคะก็แค่นี้ก็ดูดีแล้วสำหรับคุณผู้ชายนะคะ
ค่ะ
แต่งมาก็ยังดูเหมือนไม่แต่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าดูดี
ดูแบบผิวดีขึ้น
ดูดี
อือฮึ
ยิ่งเวลาถ่ายรูปแบบนี้ยิ่งทำให้หน้าดูดีมีมิติถูกต้องค่ะ
เป๊ะขึ้นนะคะอันนี้เรามี LINE แล้วก็เบอร์โทร IG แล้วก็เบอร์โทรของน้องโบโซด้วย
อ่ะ โบโซ่รับงานยังไงบอกเลยรับอะไรบ้างติดต่อที่ไหนไปดู IG
อ๋อครับ จาก เบอร์โทรศัพท์ข้างล่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ติดตาม follow Instagram ได้ครับเชิดเก้า _boso ครับ
ค่ะ ให้
Facebook ล่ะ
Facebook ชื่อเดียวกันครับ เชิดเกล้าแล้วก็เว้นวรรคศักดาปรีชา
เชิดเกล้า
อันนี้ทำอะไรได้บ้างคะให้จ้างไปแต่งหน้าหรือเปล่าไม่ใช
ครับ
ไม่ใช่
่
เขารับงาน
เป็นในหมองใดแ
ไปนาย
อ
บบ
แบบ
ใช่ครับ
ืม
แล้วเขาเรียนการแสดงกับครูเงาะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ที่เอสพลานาดนะคะหรือว่า
ที่เหม่งจ่าย
ตอนนี้เขาย้ายไปแล้วครับ
ย้ายไปเมง
ค่ะ
ไปอยู่
จ่ายแล้ว
เหม่งจ่าย
ตรงเหม่งจ่ายแล้วครับ
ค่ะก็สามารถที่จะติดต่อได้นะคะใครที่อยากจะมีนักแสดงหน้าใหม่นะคะแล้วก็เก่งแบบนี้ไม่ต้องเปลืองช่างแต่งหน้า
อ๋อ
โอ้นี่
ด้วยนะ
แต่งเองไปงานได
ไปแต่งเพลงได้เลยนะเป็นพิธีกรนี่คือเสร็จเข้าไปเลยนะ
้ แต่งหน้าทำผมเองได
เออ ใช้
แล้วก็ใคร่ที่อยากซื้อประกันน้องเขาขายประกัน
เลิศ
ใช่
เขาขายของ
บริษัทซัมซุงครับ
คือให้น้องไปดูแลที่บ้านได้ไปขายประกันที่บ้าน
ใช่ครับ
อ๋อ
โอ
โทรติดต่อ้ได้เลยนี่เบอร์แม่หรือเบอร์พ่อหรือ
บอกคุณพ่อครับ
เบอร์คุณพ่อ
อ๋อเบอร์คุณพ่อนะฮะไม่ต้องโทรไป
ถ้าอยากจะโทรติดต่อก็ฝ่าด่านคุณพ่อก่อนนะคะ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณ
เน่วันนี้มีของมาให้เอาไปให้ใช้ด้วย
มีของให้น้องโบโซด้วย MTI นะคะ
ครับ
เอาไว้ใช้เพิ่มเติม
ค่ะ
ก็คือใช้ได้ตลอดเวลาหมดก็บอก
แหนพี่เพียทำไมเราไม่ได้ยินคำนี้บ้างอ่ะ
เลิศเนาะ เสียใจนะคะเราต้องเหลือของจากลูกค้าตอบไม่ได้บ้างอะไรบ้างนะ <laughs> วันนี้ต้องขอบคุณน้องโบโซมากๆเลยค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ช่วงหน้านะคะเราจะมารู้ว่าใครที่ SMS โดนใจแล้วก็แรนดอมด้วยค่ะ
แต่ว่าวันนี้ SMS มีปัญหาอาจจะเดี๋ยวแรนดอมอย่างเดียวแล้วเดี๋ยว
อ๋อไม่มีลา
เอ๊ะมีปัญหา
ติดต่อ
เลยเหรอ
มากเมื่อกี้อุ้ยโทษขึ้นมาได้อันเดียวแต่แล้วเมื่อกี้จับอะไรก้อนหินเหรอ
ใช่ SMS ไม่ขึ้นนะคะ วันนี้ก็อาจจะต้องแบบขอโทษเรื่อง
เมื่อกี้ขึ้นมาอันเดียว
SMS ด้วยละกันแต่เดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
ไม่เป็นไรของ
เรามา
SMS เหลือถ้าว่าเธอน่าจะได้
แรนดอมกัน เย้
เย้โอเคเดี๋ยวกลับมาแรนดอมค่ะ
เหลืออันเดียว